สวัสดีนักลงทุนและเทรดเดอร์ที่รัก ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือโครงการของเรา ความช่วยเหลือทุกรูปแบบอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ผู้ชมที่รักโปรดยกนิ้วให้วิดีโอนี้ด้วย ความชอบของคุณเป็นสิ่งสำคัญมากในการเผยแพร่โครงการ GURU.Markets ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบตัวบ่งชี้พื้นฐานของบริษัทในปัจจุบัน Nouveau Monde Graphite Incorporated ทิกเกอร์ NMG รีวิวนี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Nouveau Monde Graphite อยู่ในหมวดหมู่ย่อย โคมิเนอร์ มีองค์กร สิบสี่ องค์กรที่เข้าร่วมในการประเมิน ซึ่งนี่จะเป็นตัวแทนไม่มากก็น้อย เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัท ลองดูที่แต่ละพารามิเตอร์โดยละเอียดด้านล่าง หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอเชิญคุณมาพิจารณาตัวบ่งชี้ของบริษัทแต่ละตัวให้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงตารางที่มีการจำแนกประเภทของตั๋วนั้นฟรีและฟรี ฉันขอให้คุณเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์นี้บนโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณ เอาล่ะเพื่อนๆในที่สุดเราก็ได้เริ่มต้นแล้ว มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Nouveau Monde Graphite ประมาณ ศูนย์จุดสอง พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ ยี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ Nouveau Monde Graphite คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดแปดหกสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยคือ สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ Nouveau Monde Graphite Inc คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดสองหกสี่ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นได้ดังนี้ ครอบครองส่วนแบ่ง Nouveau Monde Graphite Inc ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดคือร้อยละ ศูนย์จุดแปดหกสี่ การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ ศูนย์จุดสองหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินบริษัทขั้นสุดท้าย Nouveau Monde Graphite จะนำเสนอในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูความคืบหน้าการวิจัยให้จบ บริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษามีหนี้ ศูนย์จุดศูนย์สองหก พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้า ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท การประเมินภาระผูกพันทางการเงินของบริษัทยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน ยอดคงเหลือของราคาหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ ศูนย์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ซึ่งแย่กว่าหมวดย่อยอย่างมาก การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อผลกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย แย่มาก ลบสองคะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ลบสี่สิบเจ็ดล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้า ซึ่งเป็นผลเสียต่อโอกาสของบริษัท การประเมินผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน มูลค่าของบริษัทต่อยอดรายได้คือศูนย์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งแย่กว่าในหมวดหมู่ย่อย การประเมินตัวบ่งชี้ราคาตลาดต่อรายได้ของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาคือ ศูนย์ ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้ยอดขายที่คาดการไว้ในอนาคตเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์นี้ ในกรณีนี้ฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลช่องและคลิกที่กระดิ่ง ฟรีสำหรับคุณคุณจะช่วยกระจายโครงการนี้ได้อย่างมาก อัตรากำไรขั้นต้นคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดแปด การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรประเภทย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์สอง ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่สมดุลของราคาหุ้นของบริษัท Nouveau Monde Graphite Incorporated อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และสำหรับหมวดหมู่ย่อย เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง การประมาณมูลค่าตลาดทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ศูนย์คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานบริษัทคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเก้า โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยที่ร้อยละ ห้าจุดแปด นี่เป็นตัวบ่งชี้ถึงการบีบสั้นที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สี่สิบสาม ของบริษัท Nouveau Monde Graphite ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ ซี สิบสี่ คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิคแล้วหุ้นประเภทย่อยมีราคาสูงกว่าหุ้นของบริษัท Nouveau Monde Graphite Incorporated เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Nouveau Monde Graphite และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าช่วง สิบสอง เดือนกว่าหุ้นของบริษัท Nouveau Monde Graphite Inc มีการเปลี่ยนแปลงลบร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสี่ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย นี่ไม่ได้พูดอะไรที่แน่ชัด แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนแสดงคะแนนสุดท้ายกรุณาสอบถาม ทำการประเมินบริษัทของคุณ Nouveau Monde Graphite Inc ในความคิดเห็นของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์รวมคือ ลบ เจ็ดจุดห้า จาก สิบ คะแนนค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยทั่วไป เราเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คะแนน เทียบกับคะแนน ลบ เจ็ดจุดห้า ของบริษัท Nouveau Monde Graphite ไปที่ตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่ามีอยู่แล้วลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดโดยระบบข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้น GURU.Markets เข้าถึงตารางคำสั่งซื้อได้ฟรีและฟรีลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการประเมินมูลค่าหุ้น Nouveau Monde Graphite GURU.Markets เปิดข้อตกลงเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Nouveau Monde Graphite หนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอนี้และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets คุณคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลกอย่างแท้จริง